นี่เป็นหญ้ากอ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในแปลงหญ้านวลน้อยนะครับ นี่ครับจะให้ดูแปลงหญ้านวลน้อย ถามว่าในแปลงหญ้านวลน้อยนี้มีพวกหญ้าปนหรือว่าหญ้าที่แปลกปลอมที่ไม่ใช่หญ้านวลน้อยไหม ที่ไร่ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูถ้ามองผ่านๆเนี่ยมันก็จะเหมือนว่า ไม่มีอะไรเพราะว่ามันสีเขียวกลมกลืนกันนะแต่ว่า ต้องไปดูใกล้ๆครับ ถ้ามีที่ไร่เราจะทำยังไงครับ นี่ครับ ถ้ามองผ่านๆมันก็จะปกติครับ ไม่มีอะไรไม่เห็นอะไร แต่ว่า คนที่ทำไร่เขาจะรู้ว่าถ้ามองใกล้ๆอ่ะก็คือถ้ามีพวกหญ้าปนเนี่ยเราก็จะคอยเก็บไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง อันเนี้ยนี่ครับ อันเนี้ยเป็นหญ้ากอ ถ้าที่ไร่มีเราก็ จะใช้เหล็กเนี่ย เป็นเหล็กเก็บหญ้าปนครับปลายนี้ก็จะคมแล้วก็จะ แทงแคะมันออกแซะมันออกมา ประมาณนี้ นี่ครับ เราก็จะเก็บกันแบบนี้ที่ไร่นะ แล้วเก็บทิ้ง เพราะว่า มันมีดอก ถ้ามันแก่แล้วมันก็จะร่วงแล้วมันจะขึ้น ลามไปเรื่อยๆครับต้องเก็บออก ที่ไร่เขาก็จะ ต้องเก็บออกเรื่อยๆนะครับ เจอก็คือต้องเก็บออก เหมือนตรงนี้อีกอันหนึ่งตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ต้องหาเวลามานั่งเก็บออก นี่เป็นหญ้ากอ เก็บทิ้งครับ